การตื่นตัวของสายแร่อย่างกระทันหัน ฉันจะกลับมาดู ฉันลงไปจัดการธุระก่อนดีกว่า
แม้แต่ประมุขเหอและเยฮามารูยังพ่ายแพ้ สถานที่นี้ไม่ปลอดภัยอีกต่อไป ใครกัน ฉันหนีไม่ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันอาจ
กำลังใช้พิษฆ่าตัวตายเหรอ สายเกินไป
นายทำบ้าอะไร แค่ปล่อยให้ฉันตาย
มีดนี่จะค่อยๆแทงหัวใจของนาย มันจะใช้เวลา1 ชั่วโมง ก่อนที่นายจะตายอย่างเขียด เพลิดเพลินไปกับความเจ็บปวดและความกลัวไปพร้อมกัน นายจะรู้ว่าความตายรู้สึกอย่างไร ใช้เวลาของนาย มันจะเป็น1 ชั่วโมงที่ยาวนานจริงๆ
แค่ฆ่าฉันทันที
1 ชั่วโมงต่อมา นายฆ่าพ่อของฉัน ไม่ว่าชีวิตก่อนหรือชีวิตปัจจุบัน ฉันต้องการให้นายตายอย่างทรมานที่สุด ฉันจะขังวิญญาณของนายไว้ นายจะไม่มีวันได้ผุดได้เกิด พ่อ ในที่สุดผมก็ได้ล้างแค้นให้พ่อ ผมจะไปช่วยแม่ กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน และแก้ไขความผิดพลาดที่ผมทำในชีวิตก่อน วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ